ฮัลโหลฮัลโหล ยินดีรับเข้าสู่channel LuangKhai <laughs> วันนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะ มาต่อกันจาก part ก่อนๆเลยครับ เรื่อง Grand Cross ยังไงให้โดนเจ็บเบาที่สุดนะฮะ ซึ่งผมก็ test ไปหลายชิ้นแล้วนะฮะ แล้วก็มีชิ้นหนึ่งที่ผมเอะใจมาก รู้สึกว่ามันลด damage ไปได้พอสมควรก็คือโล่จกที่ผมใช้วันก่อน มันลด damage ไปได้ประมาณ 40 ซึ่งผมสงสัยว่ามันมาจากค่า defense ของโล่จกที่สูง หรือว่าค่า MDEF นะครับของโล่จกกันแน่นะฮะเพราะโล่จกมัน MDEF บวก 5 วันนี้ผมก็เลยอยาก test ครับว่า MDEF เนี่ยมันส่งผลต่อการโดน Grand Cross น้อยลงหรือเปล่า ผมเลยไปหา rosary มา 2 อันนะ ซึ่งแต่ละอันก็ MDEF บวก 5 ใส่ไป 2 อันก็เซ MDEF บวก 10 นะฮะ มาดูกันว่ามันส่งผลต่อการโดน Grand Cross หรือเปล่า ตอนนี้ผมขอไม่ใส่ก่อนนะครับ Accessory เดี๋ยวผม Grand Cross ดูเลยนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ดูมุมล่างซ้ายนะครับผม เราโดน damage อยู่ที่ 342 เดี๋ยวผมขอรวมเป็นรวมเลยนะฮะ ไม่ได้เอาเฉลี่ยนะฮะ 342 บวก 334 บวก 357 รวม damage เป็น 1,033 ไม่ใส่ rosary นะฮะ damage แล้วคราวนี้ผมจะใส่ rosary นะ ดูว่าค่า MDEF ที่เพิ่มขึ้นมา 10 นะฮะ มันจะช่วยให้เราโดน Grand Cross น้อยลงหรือเปล่า ปึ๊บ เอ๊ะ เหมือนจะไม่ลดลงเลยหรือเปล่า ขออนุญาตรวมแป๊บหนึ่งนะครับ 364 บวก 352 บวก 337 เท่ากับ 1,053 ครับ โอ้โห โดนเยอะกว่าเดิมเนี่ย เฮ้ย เป็นเพราะอะไร สรุปว่า MDEF มันไม่ส่งผลต่อการโดน Grand Cross เลยครับ โอเค ขออนุญาต test อีกทีนะฮะ ยังใส่ rosary เหมือนเดิมนะ ดูว่ามันจะลดมากกว่ารอบแรกหรือเปล่า 359 352 344 มาครับ 1,055 อุ้ยเกือบเท่าเดิมครับ เมื่อกี้ 1,053 เป็น 1,055 ครับ เฮ้ย มันแปลกว่ะ นี่ทำไมแม่งเจ็บกว่าเดิม เฮ้ยจริงจริงเห็นนี่แปลกจริงครับผมสรุปว่าโล่จกที่มีค่า MDEF เนี่ย ที่ช่วยมันช่วยว่าค่า Defense มันเยอะกว่าการ์ดหรือเปล่านะฮะ ถ้าสรุปมาได้ลักษณะนี้นะครับ แต่ผมขออนุญาตเอา rosary ออกนะครับ แล้วผม Grand ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ว่ามันจะโดนแค่ไหน 354 359 342ก็เท่าเดิมอะรอบนี้ก็ 1,055 ครับ สรุปว่าค่า MDEF ไม่ได้ช่วยให้โดน Grand Cross น้อยลงเหรอ ถ้าเป็นไปตามข้อมูลนี้นะ ไม่แน่ใจนะว่าจะสรุปยังไง แต่จากผลการทดลองมันออกมาเป็นแบบนั้น การใส่อะไรที่เพิ่ม MDEF อาจจะนะฮะ ผมไม่แน่ใจ จากการทดลองผมว่าอาจจะไม่ช่วยในการโดน Grand Cross โอเคนะผมขอจบการ test ไว้แค่นี้คุณก็ไปสรุปกันเองนะว่าจะมันส่งผลยังไงผมก็งงเหมือนกันเนี่ยก็เอาเป็นว่าขอจบไปแค่นี้แล้วกันนะใครสงสัยอะไรก็ไป test กันเองแล้วกันนะผม test 2-3 รอบแล้วมันก็ให้ผลเหมือนเดิมอ่ะโอเคนะ จบนะครับคลิปนี้นะฮะมีอะไรก็ discuss กันได้ครับไปเจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับ